สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องของ Lucky Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ จะพาทุกคนนะคะไปพับเหรียญโปรยทานตัวเปล่า แบบกากเพชรนะคะ ก็คือดอกกุหลาบแก้วนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้สวยงามมาก ริบบิ้นที่ใช้วันนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ จะมีทั้งริบบิ้นกากเพชรกับริบบิ้นธรรมดานะคะ อันนี้ริบบิ้นกากเพชรแบบ หนานะคะ ก็คืออีกด้านหนึ่ง จะไม่มีกากเพชรนะคะ แต่อีกด้านจะมีกากเพชรนะคะ อันนี้เราจะใช้ความยาว 14 นิ้วนะคะ หรือว่ายาว 36 เซนนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ริบบิ้น 4 เส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราจะพับริบบิ้นนะคะ ลงมาประมาณ 10 เซนก็พอนะคะ นี่นะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นเส้นที่ 1 นะคะ เอาด้านที่เป็นกากเพชร นะคะ ขึ้นมาพับด้านที่เป็นกากเพชรขึ้นมาแบบนี้นะคะ ประมาณ 10 เซนนะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 4 เส้นแบบนี้นะคะ เราก็ จะดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ สอดขึ้นมา นี่นะคะจะได้หน้าตาประมาณนี้ พับลงนะคะ เส้นที่ 1 เอาด้านล่างนี่เป็นเส้นที่ 1 นะคะ พับลง เส้นที่ 2 พับทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แล้วก็สอดเข้าตรงนี้นะคะ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ เราจะสอดเข้าไป แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นกากเพชรแล้วเนาะ เอาด้านบนนี้เป็นเส้นที่ 1 นะคะ สอดเข้าตรงรูนี้ 1 ทำเหมือนกันทุกเส้น สอดเข้าไป เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 นะคะ สอดเข้าไปให้ครบทั้ง4ด้าน นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราจะต้องดึงริบบิ้นให้แน่นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วกลับด้าน เอาเส้นบนนี้เป็นเส้นที่1นะคะ ม้วนลงมา ม้วนลงมา แล้วก็ ม้วนเข้า ม้วนเข้าแล้วก็สอดเข้าตรงรูนี้นะคะ ริบบิ้นมันจะสอดเข้ามาตรงนี้เห็นไหม ลักษณะจะเป็นโบแบบนี้นะคะ ดึง เส้นที่2 เส้นที่3 เส้นที่4 ทำเหมือนกันเลย ม้วนลง ม้วนเข้า แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ ค่ะ ม้วนลง ม้วนลง แล้วก็ สอดเข้า ลักษณะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ดึง ทำเหมือนกันทั้ง4ด้าน ม้วนลง ม้วนลง แล้วก็ สอดเข้า ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง นี่คือกลีบนอกของ ตัวเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบแก้วนะคะ อันนี้เราใช้ริบบิ้นกากเพชรเนาะ เสร็จแล้วเราจะทำเกสรข้างในนะคะ ก็คือแกนกลางนั่นเอง เอาเส้นข้างล่างนี้เป็นเส้นที่1นะคะ จับขึ้นข้างบน เส้นที่2ทับเส้นที่1 เส้นที่3ทับเส้นที่2 เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ จะเป็นแบบนี้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนดู นี่นะ ทุกคนดูนะ นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วม้วน ม้วนสักหนึ่งรอบนะคะ นะคะ ม้วนสักหนึ่งรอบ เสร็จแล้ว ม้วนหนึ่งรอบเสร็จแล้วเราก็ เอานิ้วโป้งกดแกนค่ะ แกนนิดนึง แล้วก็ เส้นที่หนึ่งนี้ สอดเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะ ช่องนี้นะคะ เห็นที่นิ้วชี้ นี่นะคะ สอดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วริบบิ้นมันจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นมาโผล่ตรงนี้แล้วก็ดึง ทำเหมือนกันทุกเส้น อันนี้เส้นที่สอง สอดเข้าไป ดึง เส้นที่สาม ถ้าใครไม่ถนัดใช้มือนะคะ ใช้ที่หนีบก็ได้นะคะ ใช้ที่หนีบ ดึง ริบบิ้นก็ได้อะ เส้นที่สี่ แล้วก็จัดทรงนิดหน่อยให้ดูสวยงามอ่ะ โอ้ นี่นะคะ หน้าตาจะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราจะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ ให้ทุกคนม้วนลง แล้วก็สอดเข้า ม้วนเหมือนกันกับกลีบด้านนอกเลยนะ นี่นะคะ ม้วนเหมือนกันกับกลีบด้านนอกตรงนี้เลยนะ เส้นที่สอง แล้วก็ดึงค่ะ ริบบิ้นมันจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ดึง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ นี่คือเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ สวยนะคะ นี่ค่ะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานก็อาจจะต้องดูวิดีโอแบบ ช้าๆ ซ้ำๆ ดูแบบหลายๆรอบ ขั้นตอนแรกเขาม้วนกันยังไง จับริบบิ้นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ทำไปเรื่อยๆก็ จะเป็นเอง แล้วก็จะชำนาญนะคะ ก็เหมือนกับ เนี่ยค่ะ เจ้าของช่องก็แรกๆก็ไม่มีพื้นฐานเหมือนกันนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ได้เข้ามาดูวิธีการ ทำในของ หลายๆช่องหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนอาจจะต้องเข้าไปดูวิธีการทำ แบบ ช่องของลัคกี้บ้าง ช่องของคนอื่นบ้าง อาจจะต้องดูแบบ หลายๆช่องมาเรียนรู้ กันเพิ่มเติมนะคะ นะคะ พอเริ่มมีพื้นฐานมันก็จะง่ายขึ้น นี่นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ ติดตามช่องของลัคกี้นะคะ แล้วก็เข้ามาดูวิธีการ ทำเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบแก้วนะคะ ก็ยังไง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ก็จะมาสอนทำเหรียญโปรยทาน แบบต่างๆมากมายเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ